ใครได้สร้างมหาวิหารคุณยายบ้างยกมือสิจ๊ะ สาธุ และ แล้วเราก็สร้างเสร็จภายใน1 ปี เห็นไหมจ๊ะว่าถ้าลูกหลานยายทุกคนรวมใจกันอย่างนี้เนี่ย ความสำเร็จมันก็อยู่ในกำมือของเรามันไม่ได้ยากอะไรหรอก ทั้งหลังนั่นทองนะจ๊ะนะ ทองทอทหารออ่างงงู ทองคำ ที่เราช่วยกันทำ ทั้งหลัง ก็จะไม่เคยเห็นที่ไหนนะ มีวิหารเป็นทองคำอ่ะ ซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำของคุณยายอาจารย์ มีรูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา แล้วก็รูปหล่อทองคำของคุณยายอาจารย์ มหาวิหารหลังนี้จะเป็นที่ประดิษฐาน รูปหล่อทองคำของคุณยายอาจารย์ซึ่งเราหล่อกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใครได้หล่อบ้างจ๊ะ สาธุ นี่เห็นไหมจ๊ะ มีแถวแถวนี้นี่ ไม่อยากจะฉีกหน้า อาจจะก็แบ่งบุญให้อนุโมทนาบุญซะ
สาธุ
<laughs> เห็นไหมจ๊ะว่า ถ้าเราทำทุกบุญนี่เวลาพูดถึงมันปลื้มมันปิติ มันภาคภูมิใจใครจำได้บ้างว่า เราหล่อรูปทองคำคุณยาย ปีไหน เอาละสิ ปี ใครรู้ก็กริ้งกลางมาเลยนะจ๊ะ เพราะครูไม่อยากก็ลืม <laughs> วันเดือนปี ปีใหม่เนี่ยมันมีทุกปีแหละ เราได้หล่อไปแล้วมันแต่เสียดายจังเลยทองคำที่หล่อ รูปหลวงปู่ก็ดีคุณยายก็ดี มันไม่เหลือง มันออกแดงๆทั้งที่ ตั้งใจหล่อดีนะ ใช่ที่จริงมันจะต้องเหลือง มันต้องได้ 99.96 ตัว ซึ่ง ครูไม่ใหญ่เนี่ย สามารถหารือกับผู้ชำนาญการได้ซึ่งเขาก็พร้อมจะช่วย เมื่อ ลูกหลานยายบางคนเขารักยายมากเขาอยากจะได้บุญกับยายทำเอง มันออกมาแดงทีนี้มันก็ ไม่รู้จะแก้กันยังไงแล้วเนี่ย นอกจากทำใหม่อีกองค์นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่งั้นจะเหลืองกว่านี้นะบอกก็ไม่ค่อยเชื่อนี่เลยต้องลำพึงออกจอ <laughs> ฉีกให้ไปริ้วๆเลย ทีหลังจะได้ไม่ดื้อครูไม่ใหญ่ เตือนแล้วจะได้เชื่อ เห็นไหมจ๊ะคุณแม่ใหญ่เห็นความตั้งใจดีก็ขี้เกียจขัดคอขัดใจใคร เพราะแม่น้ำหอมสอนไว้ขัดคอคนสนจมูกม้าอย่าขัดคอคนอย่าสนจมูกม้า คุณทวรก็ถามเอาทำไมล่ะแม่ ไอ้ขัดคอคนพอรู้ไอ้สนจมูกม้าเป็นไงเอาม้าก็จะดีดเอาสิ <laughs> จริงเนี่ยนะ ก็เห็นความตั้งใจดีอ่ะเอาก็เอา อยากลองก็เอา ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะได้ รูปหล่อที่ทองบริสุทธิ์ เกือบ 100% ตอนนี้มันแค่ 99.94 ตัวนะทองสวิสนะ แต่เราสามารถทำ 99.96 ตัวได้ทีเดียวเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเอามายิงใหม่ก็ได้ ให้เป็นทอง101 101ซึ่ง อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณพิเชษท่านแล้วแหละมาช่วยกันยิง พิเชษพรานุกูลนี่เก่งนะคนนี้ไม่ธรรมดามีบารมีคนนี้ ที่ นี่ไง โดมมหาวิหารพระเดชพระคุณหลวงปู่นะนั่นแหละ ฝีมือเขาละ คุณพิเชษพรานุกูลมันนั่นน่ะ และเดี๋ยวนี้ องค์พระธรรมกายมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาปรับปรุงใหม่ ให้สุกปลั่งสว่างทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่จะสร้างพระธรรมกายประจำตัวรุ่นหลังเนี่ยตั้งแต่นี้ไปเนี่ยบรรจุในมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีเนี่ย จะได้ พระธรรมกายประจำตัวที่ ทองตั้ง 99.96 ตัวนะ เรียกว่าเกิดชาติต่อไปผิวเนี่ย ผุดพองผุดผาด เรียกว่า ไออาบน้ำนมนะมันเชยแล้ว น้ำนมนะก็เชยแล้ว เขาอาบน้ำคลองกัน <laughs> เราได้หล่อรูปคุณยายอาจารย์ของเราเพราะคุณธรรมคุณวิเศษในตัวของท่าน ซึ่งพวกเราทุกคนได้เห็นไปจากตาแม้เพียงบางส่วนที่เราได้เห็นก็ตาม ถ้าใครเข้าใกล้ท่านเราจะมีความรู้สึกท่านน่าเทิดทูน น่าเคารพน่ากราบน่าไหว้น่าบูชาคำสอนท่านน่าทำตามให้น่าทำตามนะ ทำตามอย่างอาถรรพ์อย่างร่าเริงเบิกบาน ที่ได้ทำตามคำสอนของท่านมันก็แปลกดีเหมือนกัน เราได้สร้างมหาวิหารเห็นไหมจ๊ะ ทองคำถวายท่านแล้วจะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำท่านแล้วก็ เรือนทองของท่าน เรือนทองของท่านนี่นะยังมี ทองที่ถักเป็นผ้า คลุม เรือนทองไปอีก เรียกว่าทองทั้งนั้นเลย พบต่อไปเราจะได้มีภูเขาทอง เอาไปคนละลูก แต่ตอนนี้ไม่มีไปดูแถววัดสะเกษกัน <laughs> ภูเขาทองวัดสะเกต นี่ เพราะฉะนั้นงานอะไรที่เนื่องด้วยคุณยาย ถ้าหากเราได้ฟังกระแสนิดหนึ่งว่าอะไรที่เกี่ยวเนื่องคุณยายอย่าไปปฏิเสธเลยรีบทำเถิด อย่างเช่น เสาแก้ว พันปีนี่นะจ๊ะ เสาแก้วพันปีที่จะถวายมหาปูชนียาจารย์มีพระเดชพระคุณหลวงปู่มีคุณยายอาจารย์ของเราจะให้เป็นเสาหลักของตระกูลของทุกๆคน เสาหนึ่งก็ให้ได้10ชื่อ อาจจะถวายคุณยาย แล้วก็มีชื่อหรือถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็มีชื่อของพวกเราตามมาหรือตระกูลนั้นตามมา อย่างนี้ก็ จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วถ้าใครทำเสาแก้วพันปีนี่นะจ๊ะ จะได้รับรูปหล่อคุณยายอาจารย์ของเราที่ถือดวงแก้วทั้งดวง บุคคลแรกของโลกที่รับไปแล้ว นั่งอยู่แถวนี้แหละ จะอัญเชิญรูปหล่อทองคำของคุณยายที่มีดวงแก้วสองมือที่ท่านถือ เป็นสัญลักษณ์ที่ท่านถือเอาไว้สำหรับทำวิชา ปราบมารในโรงงานทำวิชาสองดวงนั้น จะอัญเชิญไปที่อเมริกาทีเดียวนะ
โอ้สา
ไปสหรัฐอเมริกานี่นะไปคืนนี้เลย ที่ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับ หมายเลขหนึ่ง นี่เห็นไหมจ๊ะ001รับไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า รูปหล่อคุณยายมีลักษณะเป็นอย่างไรจ๊ะ
ครับ